ในวันนี้ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย ให้จงได้ สวัสดี
เขาพระวิหารโบราณวัตถุของไทยเคยครองอธิปไตยเพราะเป็นของไทยมาตั้งนมนาน ถึงใครโกงไป คงครองไว้ได้ไม่นานวิญญาณเขาพระวิหารของเราโบราณคงอยู่กับไทย มันน่าเจ็บใจร้าวรานเขาพระวิหารของเรา ด้วยเป็นของไทยครั้งเก่าถูกโจรปล้นเอาไปได้ทั้งเด็กเล็กแดงก็รู้เป็นเขาคู่เมืองไทยมา บันไดขึ้นเขาก็หันหน้าสร้างทางขึ้นมาทางไทยถูกเจ้าคนโกงขี้ตู่ร้องกูว่าเป็นของเขา ใช้เหลี่ยมเล่ห์กลโกงเรา มันเจ็บเข้าในหัวใจ ถ้าหากว่าเป็นของเจ้า จะต้องขึ้นเขาทั้งหน้าผาเจ้าไม่อายชาวประชา ดูหรือไม่น่าเป็นไม่ได้ใช้อุปเทเล่ห์กล เป็นโจรเบอร์หนึ่งของโลกมีนโยบายสกปรก ฟ้องกล่าวศาลโลกแก้ไข ชาวไทยเราแสนจะช้ำศาลโลกอธรรมไม่เที่ยงพิจารณารำเอียงไม่ฟังเสียงข้างคนไทย เรายอมแพ้เพราะถือเป็นพระหลีกทางชนะให้มารไม่ช้าหรอกธรรมจะพลานไม่นานหรอกเจ้าจะบรรลัย เจ้าอย่าโอ้อวดพยองลำพองว่าเจ้าชนะ สักวันหนึ่งเถิดธรรมะ ย่อมต้องชนะอธรรมได้ เราเก็บความช้ำเคยอยู่ ไม่อยากร้องกูต่อกรถึงเลือดภายในเราจะร้อนสู้เอาทำผ่อนข่มใจ อย่าอวดสำแดงแผลงฤทธิ์แรงน้อยเพียงนิดอย่ายวน เจ้าเป็นผู้นำเรรวนชักชวนเขมรแตกไทย เมืองไทยเป็นเมืองแห่งบุญ ควรนึกถึงคุณสังวรเมื่อคราวที่เจ้าเดือดร้อนเคยมาพักผ่อนหนีภัย เจ้าลืมบุญคุณคุ้มครองลืมเมืองพี่น้องที่ใจดีกลับคิดจะมาย่ำยี ไงเป็นเช่นนี้ไปได้เจ้าสร้างแผลใจให้เรา ยังเฝ้าก่อกวนกล่าวหาวันนี้เราหลั่งน้ำตา วันหน้าเพื่อเจ้าจะร้องไห้ เราไม่รุกแต่เตรียมรับถ้าใครขยับ ตา